บริษัท JK เอเชียจำกัด ประกอบธุรกิจจัดจำหน่ายข้าวหอมมะลิตราใบเงิน ข้าวขาวและข้าวหอมมะลิตราศาสตร์ฮานา น้ำดื่มตราใบเงิน ข้าวตราใบเงิน เป็นข้าวหอมมะลิเพื่อสุขภาพและเป็นข้าวเกรดส่งออก
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com
การันตีด้วยรางวัล Top Brand Award จัดจำหน่ายส่งออกไปในหลายประเทศ เช่น
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com
มาเลเซีย เยอรมัน ฝรั่งเศส และนอกจากนี้บริษัท JK เอเชียจำกัด ยังมีโครงการช่วยเหลือชุมชน มุ่งสู่ชุมชนข้าวดี คนไทยต้องได้กินข้าวหอมมะลิแท้ และในปัจจุบันบริษัท JK เอเชียจำกัดได้ต่อยอด มาทำปุ๋ยอินทรีย์ปราศจากเคมี ตราต้าถง ไม่ผสมดินเหนียวมีแร่ธาตุ NPK ไม่ต่ำกว่า 5% มีใบอนุญาตขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยที่สุดในการผลิตจากประเทศไต้หวัน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
คัดเลือกวัสดุวัตถุดิบอย่างดี เพื่อการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง บริษัท JK เอเชียจำกัดมีนโยบายอยากช่วยเหลือ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
และส่งเสริมเรื่องสุขภาพและช่วยเกษตรกรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต บริษัท JK เอเชียจำกัด